สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดี user ทุกท่านนะครับที่ใช้งานเครื่องปริ้นนะครับผมวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กับหัวพิมพ์ Canon นะครับผมก่อนชมคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจหรือสนับสนุนช่องด้วยนะครับผมขอคนละหนึ่งแชร์นะครับผม นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับตลับของ Canon นะครับมีคำถามหลายๆคำถามมากมายนะครับสอบถามเข้ามาในเรื่องของหัวพิมพ์ของ Canon นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับหัวพิมพ์ที่เราเอามาต่อแท้งเองนะครับหรือแม้กระทั่งหัวที่มาจากโรงงานนะครับผม นะปัญหาที่คนสอบถามกันเข้ามาก็คือหัวพิมพ์มันไม่ค่อยทนนะครับหัวพิมพ์พังง่ายหัวพิมพ์เสียง่ายนะครับผมทำไมใช้งานไปหัวเป็นเส้น หัวพิมพ์ใช้งานได้ไม่ดีหัวคุณภาพไม่ดีหัวเสียง่ายนะครับผมหลักๆนะครับเบื้องต้นนะครับเราต้องเราต้องคำนึงก่อนว่านะครับผมอันนี้ผมจะพูดในเรื่องของหัวพิมพ์ที่เราเอามาต่อแท้งเองนะครับแบบนี้นะครับก็คือปกติเนี่ยถ้าเราซื้อเครื่องปริ้นนะครับผมที่มันไม่มีแท้งมาใช่ไหมครับผมเขาจะแถมหัวพิมพ์ตัวนี้ครับ มาหนึ่งคู่นะครับมาหนึ่งคู่ซึ่งนะครับผมหัวพิมพ์นะครับผมแบบนี้นะครับอันนี้คือตลับสีดำนะครับผม นะถ้าเราซื้อมาเนี่ยครับผมมันจะปริ้นได้นะครับอยู่ประมาณนะครับผมตัวนี้นะ ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบแผ่นนะครับผมตัวนี้นะครับส่วนสีเนี่ยครับปริ้นสีเต็มแผ่นนะครับผมไม่เกินแปดสิบแผ่นนะครับผมเราก็ต้องซื้อใหม่ซึ่งราคาหัวพิมพ์เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับพอราคาหัวพิมพ์ค่อนข้างที่จะที่จะสูงเนี่ยนะครับผม เราก็มาคิดแล้วว่าเฮ้ยทำยังไงหัวพิมพ์มันถึงจะใช้งานได้ ต่อเนื่องหรือใช้งานได้เยอะขึ้นนะครับผม เราก็ไม่คิดนะครับไม่คิดวิธีนะครับผมหนึ่งนะครับก็คือการเติมน้ำหมึกเข้าไปนะครับก็คือเติมหมึกเข้าไปในตลับเพื่อที่จะใช้งานนะครับเพื่อที่จะใช้งาน ได้มากขึ้นนะครับหรือใช้งานได้ เยอะขึ้นนะครับก็คือการเติมหมึกนะครับผมสองนะครับผมก็คือการติดตั้ง ink tank นะครับก็คือติดตั้งแท้งเข้าไปในตัวหัวพิมพ์นะครับผม การติดตั้ง ink tank เข้าไปนะครับผมมันไม่ได้หมายความว่าจะทำให้หัวพิมพ์ใช้งานได้นานขึ้นนะครับอันนี้คือผิดนะครับผมการต่อแท้งเนี่ยเพื่อที่จะทำให้หัวพิมพ์ใช้งานได้เยอะขึ้นนะครับฟังนะครับเยอะขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าใช้งานได้นานขึ้นนะฮะเพราะว่า หัวพิมพ์ของเขานะครับเขาออกแบบมาเนี่ย ก็คือหัวพิมพ์กับตลับเนี่ยมันคือตัวเดียวกันนะครับผมอันนี้คือจะเป็นตัวชิปนะครับผมถ้าเราใช้งานอ่าเยอะๆนะครับผมหัวพิมพ์ตรงนี้ครับมันก็จะลอกนะครับหัวจะหัวก็จะลอกหัวก็จะเสื่อมสภาพนะครับ มันก็จะทำให้หัวพิมพ์มันเสียง่ายหรือว่าเราใช้งาน ไปบ่อยๆชิปมันไหม้ชิปมันดำชิปมันเสียแบบนี้ครับเราก็ต้องเปลี่ยนตลับนะครับผม ก็คือพูดง่ายๆ Canon เนี่ยเขาผลิตเครื่องออกมานะครับผมเพื่อที่จะอ่า ขายหัวพิมพ์ของเขานะครับผมถ้าเราเอามาต่อแท้งแล้วหัวพิมพ์ใช้ได้เป็นปีเนี่ยเขาก็ขายหัวพิมพ์ไม่ได้นะครับผมอันนี้เป็นเรื่องปกติเนาะไม่ใช่ว่าเราต่อแท้งปุ๊บมันจะใช้ได้เป็น ปีสองปีสามปีไม่ใช่นะครับผมมันขึ้นอยู่ที่การใช้งาน นะครับวันหนึ่งปริ้นพันแผ่นหัวพิมพ์ก็พังได้ภายในวันเดียวนะครับผมอันนี้คือยกตัวอย่างนะครับผม ตัวอย่างปัจจัยที่สองที่ทำให้หัวพิมพ์นะครับมันไม่ค่อยทนก็คือในเรื่องของน้ำหมึกนะครับถ้าเราใช้แท้งที่เราประกอบเองนะครับน้ำหมึกเนี่ย เกรดไม่ดีหัวพิมพ์มันก็จะเสียง่ายนะครับเพราะในตัวหัวพิมพ์นะครับมันจะมีฟองน้ำนะครับผมเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับผม นี่ครับ ข้างในหัวพิมพ์ของ Canon นะครับจะมีฟองน้ำนะครับผมเนี่ยถ้าเราใช้หมึกไม่ดีนะครับเกรดไม่ดีฟองน้ำเนี่ยมันจะแข็งนะครับมันจะแข็งพอแข็งปุ๊บนะครับมันจะไม่ผ่านแผ่นกรองมันจะตัวกรองจะดูดหมึกลงหัวพิมพ์ไม่ได้ก็จะทำให้หัวพิมพ์เสียและตันง่ายนะครับ ในเรื่องของน้ำหมึกอันนี้มีผลนะครับผมนะฮะส่วนนะครับหัวพิมพ์ที่มาจากโรงงานเขาเรียกว่าแท้งโรงงานนะครับผมเวลาเราซื้อหัวพิมพ์มาใช่ไหมครับมันจะมีหัวที่เขาผลิตมาจากโรงงานเองนะครับผม แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าหัวแท้เนาะหัวที่มาจากโรงงานก็คือณณปัจจุบันนี้ Canon เขาก็จะผลิต เครื่องที่มีแท้งมานะครับแต่หัวพิมพ์ก็ยังใช้หัวพิมพ์ในลักษณะเดิมนะครับผม ส่วนมากถ้าเพื่อนๆสมาชิกอยากให้หัวพิมพ์นะครับทนทานอายุการใช้งานใช้งานได้เยอะและนานขึ้นผมแนะนำให้ใช้หมึกของเขานะครับก็คือหมึกแท้ที่มาจากศูนย์นะครับผมแต่ถ้าเราไปใช้หมึกเทียบนะครับผมถ้าใช้หมึกเทียบเนี่ยถ้าเกรดหมึกไม่ดีนะครับหัวพิมพ์ก็จะเสียง่ายนะครับผมต้องจะเสียง่ายเพราะว่าหัวพิมพ์นะครับค่อนข้างที่จะราคาสูงนะครับผมคู่หนึ่งก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะตลับละพันกว่าบาทนะครับผมคราวนี้เรามาดูกันว่า ตัวที่เป็นแท้งโรงงานนะครับผมตลับข้างในเนี่ยครับผมข้างในเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับผมจะแกะให้ดูนะ เห็นไหมครับถึงจะเป็นแท้งโรงงานก็จริงนะครับผม ถึงจะเป็นแท้งโรงงานก็จริง แต่ว่าตัว ในเรื่องของ ตลับหมึกนะครับข้างในก็ยังจะเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับผมอันนี้คือตลับโรงงานอันนี้คือตลับ ที่ที่ไม่ได้เป็นแท้งมานะครับแต่นี้จะเป็นตลับเปล่าอันนี้คือเป็นตลับแท้งที่มาจากโรงงานเห็นไหมครับ ถึงเราจะเป็นแท้งที่ต่อมาจากศูนย์นะครับหัวพิมพ์ก็จะเป็นในลักษณะเดิมนะครับผมเห็นไหม เนี่ยมีฟองน้ำถ้าเราใช้นะครับผมน้ำหมึกคุณภาพไม่ดีนะครับผม ตัวนี้ก็จะทำให้นะครับผม หัวพิมพ์เสียง่ายนะครับผมแล้วก็เวลาเราถอดตลับหมึกออกมานะครับพยายามหลีกเลี่ยงการใช้นิ้วมือนะครับสัมผัสตรงหน้าคอนแทคตรงนี้นะครับเพราะอาจจะทำให้ค่าเพี้ยนนะครับผมหรือทำให้ตลับนะครับ เสียหายง่ายนะครับผมตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับเวลาเราจับหรือสัมผัสนะครับพูดง่ายๆก็คือ Canon นะครับผม หัวพิมพ์กับตลับอยู่ด้วยกันนะครับการใช้งานนะครับ การใช้งานเนี่ย เวลาเราใช้งานนะครับเราสั่งปริ้นเอกสารเนี่ย ผมถึงบอกไงว่า ถ้าเวลาสั่งปริ้นน่ะอย่าสั่งเยอะเกินนะครับผม อย่าเกินสามสิบแผ่นต่อการสั่งงานหนึ่งครั้งควรพักสัก หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วสั่งใหม่เพราะว่าบางท่านนะครับไปใช้งานเครื่องปริ้นที่เป็น Canon เนี่ยบางทีงานเราร้อยสองร้อยแผ่นอย่างเงี้ยเราเรารีบให้มันเสร็จคือเราสั่งงานครั้งเดียวร้อยแผ่นอย่างเงี้ยมันจะทำให้หัวพิมพ์นะครับเกิดการเสียดสีกับกระดาษเวลาหัวพิมพ์มันวิ่งนะครับทำให้หัวพิมพ์เกิดความร้อนนะครับทำให้ชิปตัวนี้ error หรือเสียหายได้นะครับผมอันนี้ต้องระวังนะครับผม อันนี้แหละคือเหตุผลที่ทำไม หลายคนนะครับผมถึงบอกว่าเอ้ยทำไม Canon ซื้อมาทำไมมันไม่ทนหลักๆนะครับคือน้ำหมึกนะครับผมน้ำหมึกถ้าเราเอาเกรดไม่ดีมาเติมรับประกันได้ว่าหัวพิมพ์เนี่ย เสียง่ายมากนะครับเพราะฟองน้ำเนี่ย มันจะเสียนะครับผมแต่ถ้าเราใช้หมึกแท้จากโรงงานนะครับอายุการใช้งานก็จะใช้งานได้ เยอะขึ้นแล้วก็ยาวนานขึ้นนะครับผม ก็คือหลักๆเครื่องจะทนไม่ทนขึ้นอยู่ที่เราใช้งานเป็นหลักนะครับผมขึ้นอยู่ที่เราใช้งานเป็นหลักนะฮะขึ้นอยู่ที่คนใช้งานว่าเราเน้นใช้งานแบบไหนนะครับผมปริ้นลักษณะไหนนะครับเวลาใช้งานเนี่ยควรใช้ให้สม่ำเสมอไม่ใช่ว่าสองเดือนใช้ทีสามเดือนใช้ทีเราต้องคำนึงว่ามันเป็นฟองน้ำมันมีน้ำหมึกอยู่ในตัว ฟองน้ำถ้าเดือนสองเดือนใช้ทีฟองน้ำมันมีโอกาสแห้งและเสียได้นะครับเราต้องคำนึงไว้เสมอว่าหัวพิมพ์เนี่ยมันราคาสูงนะครับมันราคาแพงอย่างน้อยๆอาทิตย์หนึ่งควรปริ้นสัก หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับเวลาปริ้นก็ปริ้นทั้งสีทั้งดำนะครับเพื่อที่จะถนอมหัวพิมพ์แล้วก็เพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานของหัวพิมพ์ให้ใช้งานได้ นานขึ้นนะครับผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมหรือใครมีข้อสงสัยยังไงสามารถเม้นสอบถามใต้คลิปวิดีโอได้นะครับผมยินดีตอบทุกคอมเมนต์ยินดีตอบทุกคำถามนะครับถ้าเพื่อนๆช่างนะครับ มีอะไรแนะนำผมก็สามารถแนะนำได้เลยนะครับผมเพราะตรงนี้ เราก็ผมก็เป็นช่างต่างจังหวัดนะครับไม่ไม่ได้ รู้เรื่องอะไรที่เยอะมากมายนะครับเราก็พอรู้บ้างนะครับแต่ถ้าพี่ๆช่างได้เข้ามาชมคลิปก็ฝากติชมให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ